เอาค่ะ พบพ้อกันอีกแล้วสำหรับมื้อนี้ตอนนี้เนาะค่ะ เอา สายกำลังหลั่งไหลเข้ามาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับสายด่วนหรือว่าเลขเด็ดก่อนออกหรือว่าหวยเด็ดก่อนเที่ยงอีหยัง เพราะว่าคันมื้อใกล้มื้อหวยออกมักจะมีไอ้โน่นนี่นั่นเข้ามาเนาะค่ะ เอา ขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณสำหรับตัวเลขแนวทางที่
เอาเลย เอาเลยนะครับ
ค่ะ เพราะว่ากำลังตั้งกล้องอยู่พอดีเลยค่ะ
ครับผม
เอฟซีขอมาหลายเนาะค่ะพี่น้อง เซียนบ้านดุงคนป่ายาง เพราะว่าเอฟซีขอมื้อวานเพิ่นกะโทรมาเนาะค่ะพี่น้อง งวดที่ผ่านมา เอ้า งวดที่ผ่านมา ผ่านเนาะค่ะ เซียนเนาะ
ครับ มันที่เขาเราเน้นมันเลยมันเป็นหลักหน่วยไปนะครับ แต่ว่าหลักสิบมันก็ตรงอยู่ เราเน้น 091 เองใช่ไหมครับ มันก็
ค่ะ
มาเข้าหลักหน่วยไป
ค่ะ เพราะว่ามันก็เข้าหลายสูตรอยู่เด้ ของอาจารย์งวดที่ผ่านมาเนาะ ของเซียนบ้านดุงเนาะ
ครับ
เมื่อวานนี้ดูอยู่ เพราะว่าโทรหาเมื่อวานนี้ไม่ได้รับสาย ก็ดูของเซียนบ้านดุงอยู่
ครับ
เดี๋ยวกันเด้อแป๊บหนึ่ง เซียน
โอ้ วันนี้วันหวยออกนะครับเนี่ย
ใช่
อัดคลิปไปหรือเปล่า
เซียนบ้านดุง คนป่ายาง
เริ่มเลยนะครับ
เริ่มเลยค่ะ
เพราะไม่การเสียเวลา
เริ่มเลยค่ะ
หลักสิบครับ งวดนี้หลักสิบ
หลักสิบล่างเนาะ
6 7 8 9 0 1 ครับ 6 7 8 9 0 1 ครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง หลักสิบล่าง 6 7 8 9 0 1 มีหกตัวเนาะ
ครับ6ตัวเหมือนเดิมครับ
6 7 8 9
เรา ขีดเส้นใต้ที่6
ขีดเส้นใต้
ครับขีดเส้นใต้ที่6 8 9ครับ
6
เน้นที่6 8 9ครับ
8 9โอ้ก็มาชนกับของแม่ครัวเนาะ ตัวเลขชนกัน
มันก็มัน
ค่ะ
เพราะเอาที่ว่าเอาที่ว่าเลขเด่นครับมัน5สูตรครับมันชนแค่3ตัวครับ
โอ้
เพราะว่าเอาตัวชนทุกครั้งนะครับที่ผมเอาออกมาที่ว่าเลือกคัดออกมาที่มันจะมาชนกันทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่เลือกเอาเองนะครับ ไม่ใช่เลือกจะเอาเองนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเอา อาจารย์มีหลายสูตรเนาะคนบ้านดุงนี้มีหลายสูตรค่ะอ้าว หลักสิบล่าง6
ครับมัน
7 8 9 0 1เนาะ
ครับ
เน้นที่6 8 9ต่อไปค่ะ
เอาเลขอมตะนะครับ
เลข อมตะ ค่ะ
90348ครับ
9 0 3 4 8ค่ะ
วันนี้จะพอเลขไอ้ตัวนั้นมันก็หลุดนะครับไอ้ รวมแต้มรวมมันหลุดครับเอาทิ้งเลยครับเพราะว่ามันหลุด
อ๋อค่ะ
มันหลุดแล้วมันเข้าแบบนี้มันใช้ไม่ได้เลยครับ
ค่ะ
ต้องหาใหม่นะครับเนี่ย
ค่ะ
เอาลองพิจารณาหน่วยล่างครับ
หน่วยล่างเนาะ
งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับหน่วยล่างงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ
โอเคค่ะ
เอาไว้เป็นแนวทางครับเป็นงวดแรกครับจะใช้หรือไม่ใช้แล้วแต่ FC จะพิจารณานะครับ
ค่ะ
368ครับ
3 6 8นี่แหละ FC รอ
เน้นที่ 3ครับ
นี่แหละค่ะอาจารย์ F
ครับเน้นที่3ครับ
เน้นที่3เนาะ
ครับเน้นที่3รอง8ครับ
รอง8
อันนี้ทีนี้จะมาเลขไม่น่ามาหลักหน่วยล่างครับเหมือนที่บอกทุกครั้งเราไม่ต้องเขียนนะครับเหมือนเดิม
อ๋อเลข
งวดที่แล้วให้9ก็ไม่มานะครับ
เออใช่เลขไม่น่ามาเนาะเลขไม่น่าลงทุน
ครับเลขไม่น่าลงทุนหรือเลขไม่น่ามาหลักหน่วยล่างครับ
ตัวไหนคะอาจารย์
งวดนี้7ครับ
หลักหน่วย เลขไม่น่าลงทุนล่างคือ 7 แต่หลักสิบเดินได้เนาะอาจารย์หลักสิบเดินได้เนาะ
ครับ งวดที่สอง ครับหลักสิบได้ครับ
อ๋อหลักสิบได้
เพราะว่ามันเป็นมันสูตรนี้มันเข้า200กว่างวดนะครับเนี่ย
สูตรที่ไม่น่าลงทุนนี่เนาะ
ครับ
อือหือ7นี้ตัดไปเลยค่ะ
มันไม่เคยหลุดนะครับแต่ว่ามันเป็นแค่แนวทางครับมันไม่เคยหลุดแต่ว่ามันเป็นแนวนี่แค่แนวทางครับนะ มันอะไรเขาไม่ได้ไม่ร้อนเพราะว่ารัฐบาลเขาใส่เลข10ตัวเข้าไปนะครับ
อ๋อ ค่ะ แต่มันจะมาตัวไหนคือเราไม่สามารถที่จะพูดได้การันตีได้เนาะ
ครับผม
แต่ว่าสูตรของอาจารย์นี้7หลักหน่วยไม่น่าลงทุนคือทำมา200กว่างวด ใช่บ่ เซียนบ้านดุง
ครับ
อ๋อที่
ครับผม
แต่รัฐบาลไม่มีเลขดับแต่ว่าของเซียนบ้านดุง ไม่น่าลงทุนแค่ไม่น่าลงทุนเด้อค่ะพี่น้องเด้อแต่ถ้ามักกะจัดไปเซียนบ้านดุงว่าบ่เป็นหยังถ้ามักก็คือจัดไปเลยแต่ว่าของเซียนบ้านดุง7หลักหน่วยล่างไม่น่าลงทุนเนาะค่ะอ่ะ
ถึงเราชอบแล้ว
ให้ FC พิจารณาเอาเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ค่ะ
เอาท้ายนี้ครับขอให้ FC แม่ครัวพารวยโชคดี มีชัยทุกๆคนนะครับเอาระวังเลขไอ้นี้ด้วยนะครับผู้ว่า ปทุมนะครับระวังนะครับ
ระวังมีเลขระวังเนาะ
ไม่แน่ไม่นอนอะไรก็เกิดขึ้นได้
ตัวไหนคะอาจารย์มีเลขระวัง
คือเลขผู้ว่าที่ชนะคะแนนนะครับนะ
ค่ะ
ผู้ว่าปทุมที่ชนะคะแนนนะครับ คุณก็ดูคุณจะรู้นะครับดังเลขตัวนี้ดังมากเลยครับ
เลขระวังเดี๋ยวให้แม่ครัวลงแป๊บหนึ่ง เลขระวัง โอเคค่ะ
อะไรนะผมว่า8แต่05ไม่ใช่เลยครับผมก็ไม่ได้เขียนไว้นะครับนะ ชนะคะแนน805เสียงได้ไงครับ
อ๋อประมาณนี้บอก
หรือว่ายังไงผมก็ ครับ ยังไงก็ไปติดตามดูเอาเองแล้วครับนะเพราะว่า เลขตัวนี้มันเคยออกครับออกทั้งบน ออก805ล่างออก08นะครับมีงวดนั้นผมจำได้อยู่
<laughs> งั้นตัวนี้มันต้องเป็น805 805 คะแนนบอก
ครับ ครับผมว่างั้นนะครับนะ
โอ้พี่น้องได้เลขระวังเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ชนะ
ระวัง เอาบาดนี้ เซียนบ้านดุงให้ข้อการบ้านคิดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เลขระวัง ผู้ว่าชนะคะแนน 805 คะแนนเนาะ
ครับ
อ่ะ โอเค อันงวดนั้นเพิ่นว่าเคยออก 8008 ข้างล่าง <laughs> บ่แน่เด้อเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ มันก็เคยออกตอนนี้ซะด้วยนะครับนะ
ค่ะ โอ้โห มันก็เข้าเลขอมตะ แล้วก็หน่วยล่าง 0880 อุ้ย มันก็เข้าสูตรของเซียนบ้านดุงเด้อค่ะพี่น้อง อ่ะ เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ น่าจะเข้าสูตรของเซียนบ้านดุง 8008 อ่ะ โอเคค่ะ อ่ะ ขอบคุณมากค่ะเซียนบ้านดุง
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้เซียนโชคดีเด้อ
ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะ พี่น้อง หลายคนรอคอยเซียนบ้านดุงคนป่ายาง หลักสิบล่าง เน้นหลักสิบล่างเซียนบ้านดุงคนป่ายางเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ติดต่อยากขนาดคนดังนี่ หลักสิบล่าง 678901 เน้นที่ 689 อ่ะ เลขอมตะ เลขอมตะนี่ก็บ่เคยหลุดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ 90348 อ่ะ หลักหน่วยล่างเป็นแนวทางที่มาใหม่เด้อค่ะ หลักหน่วยล่าง 368 เน้นที่ 3 กับ 8 เด้อค่ะ เลขที่ควรระวัง ผู้ว่าชนะคะแนนเพิ่นว่าเนาะค่ะ ยามนี้ก็เคยออกพร้อมเพิ่นว่า 805 เลขล่าง <coughs> เลขล่างออก 08 เด้อค่ะ เอา เอาค่ะพี่น้อง พิจารณาตัวเลขก็คือแค่แนวทาง ให้เฮาพิจารณาทุกครั้งก่อนลงทุน คืออันใดก็เป็นแค่แนวทาง เฮามักกะจั่งค่อยจัด บ่มักกะถัดไปเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ให้พิจารณาทุกครั้งก่อนลงทุน เอา พ้อกันคลิปหน้า ให้พี่น้องโชคดีกับคนป่ายางเด้อค่ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดหัวใจให้แม่ครัวแหน่เด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง คลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ